สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา cast โปรแกรมอัดวีดีโหน้าจอแบบไม่ต้องรูท ไม่ต้องกลัวว่าจะ รูทแล้วจะเสียประกันนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องรูท เรามาดูกันเลย ว่าโปรแกรมนี้หน้าตาจะเป็นยังไง เข้าไปที่ Google Play นะฮะ <coughs> พิมพ์คำว่าบันทึก วีดีโหน้าจอ พอ ขึ้นมาแล้ว ให้เราคลิก ที่อันแรกเลยฮะ แล้วก็ติดตั้งไปเลยนะฮะ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ นะฮะ พอเราเปิดแอปเข้าไปมันก็จะมีใส่อีเมล แล้วก็ password นี่เราต้อง ใส่ เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ แล้วค่อยมีตัวเลข บางคนก็ไม่รู้ บางคน โหลดมาแล้วแบบว่ายังไงอะ เปิดไม่ได้อย่างนี้ เปิดแล้วมัน ใส่ password ไปแล้วมัน ทำ ขั้นตอนต่อไปไม่ได้ แต่ผมลองดูแล้วแบบว่าไม่ต้องใส่ตัวเลขก่อนนะฮะ คือต้องใส่ภาษาอังกฤษ ก่อน แล้วค่อย ตามด้วยตัวเลข แล้ว แอปตัวนี้จะใช้ได้ วันนี้ก็ มาแคสแค่นี้เลยเนาะ งั้นก็สวัสดีครับ